สวัสดีค่ะน้ำฝนเองนะคะ วันนี้นะคะ ฝนก็มีตัวช่วยนะคะ ให้สำหรับหนุ่มๆทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมีชีวิตคู่ที่ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะที่ฝนถืออยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายนะคะ จากแบรนด์ Balance X นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ฝนบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยแนะนำให้แฟนของฝนทานนะคะแล้วก็เห็นผลจริงๆเลยอยากจะมาบอกต่อก่อนนะคะสำหรับผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการหลั่งเร็วนะคะ ไม่แข็งตัวไม่อึดไม่ทนนะคะทำให้แบบชีวิตคู่นี่คือแบบฝ่ายหญิงคือแบบเซ็งไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ฝนบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะคะ แฟนก็เป็นคนเสร็จเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทานตัวนี้ไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีด้วยกันอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสิบเม็ดนะคะ ก็คือเราจะทานก่อนปฏิบัติภารกิจนะคะ ก่อน สิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ และหลังจากทานเนี่ยบอกเลยว่า อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือทั้งอึดนะคะ ทั้งทนแล้วก็สามารถต่อรอบได้อีกนะคะ ปกติอาจจะแบบรอบเดียวแล้วเราก็แยกจบแยกย้ายนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะบอกเลยว่าโอ้โหต่อรอบนะคะ และเผลอๆเนี่ยมีแบบว่ายันเช้าเลยนะ คือตื่นเป็นสะกิดเลยนะคะ เพราะอันนี้นี่บอกว่าเลยว่าดีจริงอะไรจริงนะคะทำให้อึดทนนานได้จริงๆ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ ปลอดภัยนะคะ มีเลขอย.จดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตัวนี้เนี่ยเขาสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสองแถมไปเลยอีกหนึ่งกล่องนะคะ รับประกันเห็นผลนะคะ ชัดเจนอย่างแน่นอน ไม่เห็นผลเขายินดีคืนเงินอีกนะคะ และอันนี้ใครที่สั่งนะคะ ก็คือส่งฟรีนะคะ มีการจัดเก็บปลายทางอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าอยากให้ชีวิตคู่ฟินนะคะ อยากมีความสุขในชีวิตคู่รักกันยาวนานนะคะ ต้องมีตัวนี้เลยค่ะ Balance X ค่ะ